เฮ้ยเ้ยโอ้ยดีกน่าเลยฮึบไปกน้ยชอยเราก็นังไงชื่อน่ขอเบบนี้เด้อหลอนคักร่อนแน่โอ้ยรอคักรียินจนหล่อนจนเดือดแต่กระดูกเนาะอยู่กันมอดแจ้งนั่นเนาะเป็นยังต้องมี ตรงมียังตรงมีตู้มียังนั่นบ่มีได้บ่อันยังมีมาไป็ซี่เป็นยังชะมอหนึ่งมาคว่โฉกเฉาก็มนี้หนึ่งมาแต่คว่วมันตอนเน้ามวนชื่นเลยค่ะกินนอกินยังตัวตอนมาตอนนั้นว่าคว่โฉกเฉาเนี่เรียกว่าเฮาันตายยังไงนีอกระฉกเ่าผ่านมาแล้วฉกเฉาผ่านมาแล้วแล้วแต่พูดเฉามาอันนี้ เจ้าของเงินอินชงชาวขยะอย่างหายม้วนเนาะชักคำทิปที่ทิปนี uh, ้บนนั่นแหละแล้วคำดีมุกดีใจกับคุณเล็กเสลี่ยเราไหยเนาะขอมอกขอบใจทั้งพ่อแม่ทางใกล้ทางไกลเพิ่อนั่งเพิ่นเบิ่งเพื่อนส้มอยู่ในตอนนี้แล้วขอบคุญขอบุณเพิ่นเออขอบคุณขอบคุณเด้อที่ว่ามาเฮ็ดบุญน้ำพ่อคุญมานี่ค่ะเพิ่นจบเพิ่อนยังได้้ก็ไม่ตุ้ยก็มีความดีใจแบบนี้นั่นดีใจทั้งพังไทยพังลาว แกระทั่งเมืองไปต่างประเทศอ,อม,มาห่วมอันบุญห่วมทานน้ำน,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 นันดีมุกดีใจเลยขอบุณขอบคุณเด้อให้เพื่อนอยู่ดีเน่งให้เพื่อนไ้ผล้วยให้เพื่อนเป็นโฮมโฮมให้ตลอดไปเด้อทุกบ้านทุกเมืองทางไหนกัะอยู่ดีเน่งเด้อโดยสบายดี

วัดสบาบยมหมูม่วงน้อยกับกำลังพี่น้องเลยโอ้ลกอยู่เนาะลกอยู่ลกอยู่หมูม่วงกำลังบาได้พิจวังจักปีพี่น้องไงหนะมงงูม่วง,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 งต้นนี่ถือว่าตั้งแต่เพิ่นเกิดเป็นต้นมูม่วงแล้วเรากินตลอดปีตลอดได้ยกำลังออา่เะ ตัดภาพมาวัดที่นี่กับกำลังตัวระบัดปัดเกียพี่น้องเลยเนาะเคลียขี้เหี้ยขี้ตองขี้ตองนะเออเก็บเบียวเก็บเบี้ยวเก็บเบียวเก็บเบี้ยวครับนี่เนาะอันนี้กับหม้อแหกแต่กับโปกเพื่นยังบอท่านได้มาเก็บนี่เพื่นล่างไว้อยู่นี่พี่น้องเลย กิ่นใหญ่คีตตงก็ยังโบ้ฮันบิดปายในเนาะโต้ใหม่โตบ่อฮ่าทุ่เงียบสง,งบัดน,น,นดดิ่ง<ม>พี่น้องเลยจากมือวานนี่การลงคลิปล่าสุดพี่น,องงน้องเลยเนาะอยู่ตอนเศร้าอันดาตักบาทรหยาดน้ำให้ทางตู้พ่อเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็หายไปเลยบ่ม,มีการเคลื่อนไหวโพอสลบพี่น้องเลยเนาะ เมื่อยแหงพากันนอนเบิดมือเบิดคืนเลยกะจนตัดผ้ามาบันทีสาบซิปบาทนี่พี่น้องเนาะเอ่อหวนคืนมองมาเบิงหัวเบิงสวนเบิงหมอเบิงเหกเนาะกะเงียบสงัดบาทนี่พี่น้อง,งอืมกูค,คนโจเจมือนั่นติ้นอ้อนกันชักไปทางไหนเบิดเนาะแตกพลับพาย <c oughs> หน้าไผหน้ามันบาดนี่เรียกไผเรียกมันเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเออนี่แหละเพิ่นว่ายามซุ่มก็ซุ่มยามกินก็กินยามมวนก็มวนเนาะเอองานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอฮ้อนบาดนี้ฮ้อนแดดพี่น้องแดดฮ้อนเนาะแดดฮ้อนฮ้อนแดดอื h สามือสี่มือ,มมอ,มมอ,มมอที่ว่าพากันอยู่นี่พี่น,น้องไหมสี่มือเนาะมาบังความเสียหาย,ยนะ้ำเพิ่นก่อนบาทนี่เรายาปลาปิ้งเพิ่นบดเท่ายเด้เนาะอา่าหันยังได้หันเนาะเพิ่นยังไม่ได้มาเอาบ่กระพุ่นเพิ่นยังไม่ได้มาเก็บบ่พี่ทางนี้ก็จักเบนถ้วยไพอัจานไผ่บาทนี่เนาะ ของเขาบนเลยบ่หนอือืมอันี้อันนี้เข่าบ่เข่าพิ่นมะม่เข่าพื้นมะม่นี่เข่าสานตสนนี้นะเขาสี่ของไปตุ้ยแต่ก่าที่เขาซีไว้เห็ดบุญนอ่จะชอบหนึ่งิบหาสอบนะอ อันเก็บเก็บชอบภาษาเนาะเอาปุ๋ยก็เเออต้มาตบยังเืออยู่บ okay, ่เนาะมาหากินก่อนบาดนี้เนาะิ้นไข่ยังเหืออยู่บ่เบิดแล้วเมนูเกวดได้อยู่ัยังัวหมฮกอยู่แล้วก็ได้เนาะเออัวเียนกานเียนแยังหมอนั่นแหละจ่ากฮอดได้ไปจัก อ้าวสบายดีเออสบายดีสบายดีป้าลุงพี่น้องเลยเนาะพวกป้าพวกลุงแจ้งข่าวให้ป้าลุงพังมียงังมียงัยงน้ำมันเหย่ลูกลานเมียนให้ชุดควมขบมกเกือบใจน,าาน้เนนำเมตุยธรรมราเมตุยก็ดีใจน้ำเมืดลูกลานมาเห็ดเมียงมียังลูกไผ่ลูกนางแ้วกาชาวบ้านชาวเมืองน่รับมาชอยเมตุยควมเห็ดครบเห็ดกิน่ยบ้าน่อเมืองน่น ไม่ตุ้ยก็มีค่วมดีใจน้อชงให้ป้าให้ลุงแจกป้าถึงลุงพังไอ้ตุ้ยกจนเมื่อยปากจนชีวิยาออกฮับเอาของบุญมาโมนะพอบุญมาหนักะเนาะเล่าคนเดียวเนาะฮบว่าวาเว่าปากจนชีบลอดเละก็ดีเจ้าเนาะเพ่คนลายขนาดเนาะโมเมนต์ว่าว่าเม่เว่ใจครอบครัวเฮือนไม่ตุ้ยครอบครัวเฮือนบาจัน ชำวนนมนัดสว่งของมาลงทานลงมาเจะกมันยังนั่นสัมสวงลงตีงเนาะชำวามงนัดสวศงลงตีง่ายสัมคนเสิร์ตเนาะคนอื่นเนาะอัน่าบุญที่ชองคนแรอันมาเป็นเตียงเป็นยังเป็นยางนันเอิดเปียบเพียบนอเมยก็มีความดีใจน้ำบ้านเมืองป้าดุงทั้งทางถกทั้งไทยทั้งประเทศเรียน เมียตดเกาะติกาเพื่อนเอาเงินเอาข้ามมาช่วยซื้อกระต้มขนมสร้อยตีใจเพลินเ<ด>พลิ<บ>นเบิดเสียงจนซีโปมีบาดนี้เสียงมอยากมี่ม่ตุ้ยนัน่นมือมือที่คืนนัน่นห่อกระต้มน่ะไ่ตุ้ยนันกลับมาเลยนอนอไปขึ้นนันที่ชองมาไม่ตุ้ยันขึ้นที่ชามแท้เป็นบุญนั่งเอ๋อบรรลุไปนั่นเอ็มมันนัง่งเท่เานั้นเแคดบาดนี้มันจนช้ำต่อ นาะจักมือจักมืออันนี้จักมือเพิ่นดังแต่มือเริ่มเลยนั่งอยู่นี่เออเต็มยีนอลชงขึ้นบันเมื่อคืนเนี่ยนะไม่ตู้กินข้าวแล้วหลังจากตู้ขึ้นข้าวลูกใบแล้วกับไม่ตู้ตุ้มแย่นั่นแหละกับลาหนอนเรียงกันคือนี่ลักพี่จังพีกันไป่จังอาหารกับมือมันอย่างนี้พี่มาพี่เบิ้ลพักกันนุ่มชงคนไอ้น้องหลุด แม่น้องนอนสั่นเทิงกับลูกไผ่น่ะพวกเพิ่นกินอยู่ตะลางนี่ก็ตั้งห้างทางเหนือยามใหบ่จักขาตูชุกขาตูชุกกันได้ตูากันได้จักยทางนีน่ะบ่ได้มาใกล้เลยเฮาแม่เนาะสเมื่อแล้วก็นอนเลยอันโทกินข้าวคืนนี้หเมื่ออยู่บ่หเมื่ออยู่แต่ว่ามันมาบ่ได้้าน้องชายเพิ่นบิดนั่นแหละเฮ็ดกินนะก็โทรหาอ้ายมากินข้าวันี ໂດຍຕະເຮືອນພີ່ພາຫນຶ່ພຸອງພາຄືນດີຕມງົເຮັດมาບດมาະນັບະນນນໍທັກດີຕນງານີໍາລາອີຫຍັງແຫະບັື່ທງບ เพิ่นเลิกเลยเพิ่นกับมาซอยน้ำหลังสิบ,บ่มาชอยมากินเออมา,มาชอยออมาชอยเวียเมนี่าา <c oughs> มาช,ช, <c oughs> ชอยกินเนี่ยคมานั่งเบ้าดินเข่าต,ตาดุ้เฮิ่มนุงหย่างเงไี้ยสองคำมาว่าน,นี่บดขึ้นขึ้นนี่ตำอันจะเว็นว่านนี่ชุก,กีพิงที่เพลงแมนเบิดอ่าถตเขนเซอูไว้จักสานายคนงานเนี่ยมาชอยไม่ตู้ยเงี้ยงมาแบบลลางหม้อห้ยอเนาะ เอาให้บ่ให้เดือกระดูกจ yeah, ักโตจัก like, อ well, ัน่อนเลยเดือยว่าพากันกินกันดีๆเนาะเบียร์เพวัตถุไรเบียร์ฮะเพิ่อนบอกเบียร์เบียร์เบียร์สี่สิบลังเบียร์สี่สิบลังเด็กอะยังหาละอันยังสี่ลังอืมเอาขึ้นเพิ่นเมนไขึ้นบ่อีนะเขาก็ยังบ่ฮู้กับสี่สิบลังนี่เป็นบุญชาวบ้านกินเองแต่เบิ่งมาได้เนี่ยอันโตอัน เป็นนากปองน้อยนะมีอยู่ชองสามมีแต่ว่าภูมาชอยนั่นเมยังกันยังบริ้ ух ันแต่ว่าเบิดคือการหนักอันหู้แต่ว่าภูมาชอยอันนี้นะล่างปองน้อยเห็นดิถ้าฮักนันนะเป็นแก๊สกันมันตีไปแล้วกับวันสี่สิบเนาะต้องสี่สิบล่างได้พี่น้องเงินเบี้ยเนาะเบี้ยลาวเฮานี้ก็ถือว่ากินกันพลิดเินเนาะว่าแล้วก็ได้แก่คนได้นับนันนะ กะเพิ่นกัมาอบมาอุ่นเนาะมาม่วนอืลหลายคนกัอยากเบิ่งอยู่อันว่าคลิปอันว่าคือบ่เห็น่ายให้เบิ่งเด้ว่าซั่นตอนเต้นพอนกลางคืนน่ะว่่าซันเนาะเออมัน่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ่ายได้มันผิดอันดิคาซิ์เพิ่นเออเพลงเพิ่นเปิดเพลงมันติดิคาซิ์แล้วกัมันลงไปแล้วเพิ่นก็มัน ปิจักร์คือเก่าก็พวงเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายแอนย่านช่องอัน YouTube เฮาย่านเพิ่นไล่ออกจากงานจะได้คนอื่นเนาะแอนก็บ่ได้ถ่ายถ่ายแต่ลงเฟซลงไลน์อะไรอยู่เออเดี๋ยวเพิ่นว้าวคือบ่เห็นเพิ่นว่าถ้าเบิ่งอยู่ว่าซั่นเนาะบ่ได้บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องมันผิดลิขสิทธิ์เพลงเพิ่นเนาะเอ่ถ่ายบ่ได้ก็เลยบ่ได้ถ่ายอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่องอยู่มื้นอน่อยก็ได้ เนาะมันก็นคือขึ้นมนซื่นเป็นยังไงเนาะก็เออุ่นกันปาเท่าบดขึ้นแจ้งด้วมือนังกระดัเน,น,นาะอืมใช้เบิ่งฉันมาเล่มกระดูกระดูกน้ำเน่เนาะอมอนซื่นนะนว่ามันเบิ่งย่หันอันนั้นมันโมมีดอกลูกยางชนุบชนูนบดขอเบิ่งนี่เด้อจิตพีตัวนั่นแหละร้อนคักร้อนแน่โอ้ยเราคักร <c oughs> ีนจนร้ <c oughs> อนจนเดื <c oughs> อดกระดูกเนาะ อเออตัวนี้แหละดูพี่น้องเงนาะต้มนันกระดูกงวัวอืมเสื่อมาอา้าวเนาะดดดอนแคร์แครบัดเออเติดพี่น้องเลยเนาะเกี้ยงบม่ได้เดือยยังนี่จังว่าบุญเนาะบุญแจกหู้แล้วบาทนี้พี่น้องไงบุญคือหู้แล้วครัว่าบุญแจกเนาะอ่าบุญแจกนี่หู้แล้วบาทนี่อ่าแจก เนียย <t od il |ms|> ูเนีกินเนาะเจกข้าวต้มขนมเจกเราเจกเบียร์พี่น้องไงเจกทุกชิ้นทุกอย่างเนาะทางเมนองเชเพื่อนจจอยวะี่ยอย่าจอยอย่างขจอย่างอยอ่ชื่อมตุ้ยมาเกี่ยวระวงเนาะแล้แวของบุญเน้เนาะมมมูมาอย่งระวงเราบอกมเรือเบิกเาไปนำพุ่นเ้าเออปอกต้มกระดูกมันแ่ปด ชิบไปพนังเพิ่มจ้ามาเล่นกระดูกบนล้วกันพี่น้องทานไม่หักเลยน้องามหมื่นนะกินแล้วไม่จืดเลี่ยวผมนั่งกินไหมทานไม่หักเลยน้องนังเตนตูดเลยสบายดีอีกที่หนึ่งเนอะน้องสบายดีตงนพี่น้องกันมืสุหร่สุกคนเนะโอ้ยสุดแสนดีใจพี่น้องกันเนอะเรี่กงงานผ่านพ้นไปด้วยดีจากสีพ่อ่พอเนะของอยู่ของกินเนะ แต่ว่าเอ่อเข้าพังเมืองทางเสียงเพลินสี่คอมเมนต์มาในใดในบ้านในเมืองเนาะเมื่ออันแรกแจ้งเห็นลานไทยพังบ่กระเพิ่นพังงานความอยู่ความกินนะจ้าพ่อวะพ่อพังในบ้านแจ้งมาว่ะในบ้านเองในบ้านเนาะเคนกินเองเนาะแต่ว่าให้พ่อพ่อกเนาะพ่อพ่อได้วกินในที่นั่นเนี่ยบดอะไรบดลายมีลายทั้งเบิดลายนอกบ้านเขาเป็นป้าลุงคนหลายคนอยู่คนคอมเมนต์มาว่าพ่อ ต้องงานใหญ่อีหลีเนาะอืมเบิดเท่าใดเด้ว่าซั่นเนาะค่าจัดงานถ้าเป็นฝังไทยนี่ระดับ300,000บาทเพิ่นอ0 0 0 0 0 400,000เพิ่นะอันนี้คือสิบ่ฮอดเนาะโอ้บ่ฮอดแล้วเนาะตุ้ยมีเงิน400,000ก็รวยแล้วเนาะอพี่น้องเอ้ยอือบดอยู่หลักหมื่นบ่ฮอดหลักแสนอืเออบ้านเฮาก็ว่าเฮาหากันเบิดเด้ เห็ดเบี ak, ้ยเห็นงานหรือว่า <h> น <av> ี่กระหับแก้ว <h> ห <av> ับักหยาค่ะหุ <h av> ่นกระหับ <h> พ <av> ี่น <h av> ้องเพิ <h av> ่นมาซอยมูน้ำลูกหางไก่ลูกพี่น้องตัวเองเนี่ยคือว่าคู่กทุงช่องทุงอันนาพักหยาอะไรมันมันเป็นอันลายไปเองบัดจนจนเดือพักอะสมมไหมว่าไม่ตุ้ยนี่เป็นก็เป็นข้าวกาลูกหลานเป็นนิดเป็นโดดกระมูกคู่มูเมยน้องนิ่วมูเมยน้องเชอร์มูเบาจันหินมดทุกคน ในตู้จนปากจนไม่ออกพวกัแล้วนั่งจำเกาล้ไ่พอแล้วไม่ได้พอดอย่างใส่แมงเชื่อพอดจนแจ้งวะไม่ได้สิลูกไปอ่ะพ่อของย่าเป็นชายเมาแล้วแล้วจะนั่งแทไปดึงเขาแล้วพ่อพ่อขันมาโดนลงกัน่แล้วมันซ้ำเมื่อไม่ได้ปะพ่อจะยั้ไปที่จุดงอพ่อเองเขานางหลานี่นางหลายมันลุ่มเง่าไปอย่ไปพ่อยค่ไดนเดียวเพื่นนั่งขมอกอ่ นอนอ่ะไม่ได yeah. ้นอนจะบาตลอดนั่งหันอ่ะนั่งนอนแบบเจ้าภาพแบบนอนดิเดี๋ยวเบิ่งบ่ได้แล้วเนาะนั่งได้เลยยันมูอท่วงว่าเจ้าภาพก็ยังนอนอืมตั้งใจอยู่ดีๆตลอดได้เลยแหละอืมเอาบวยไม่ได้เป็นยังเลยไปเอาโดดเต้นลอยๆโดดหายวเบิ่งพัวบ่เห็นจะไปใส่ลอยลูกสาวอยู่ในเฮือนูเชอบ่ไหวยเฮง่อยเาไบิ้งร้องก็กระจุดงตรงก่อนตรงเช้อ บเจ่เนาะก็มัดอกไม้ไเดือมตาปคนแถานางลำตุ๋ยอืมอ่คิดตามหาใจค่าเสียใจนี่ก็มัง่ายได้ยี่งคิดเอาแล้ตอนนี้ลักมื้อตอนแรกเลยว่าสังเวยกาหมอแหกเจกับพวกนี่น้ำในนี่เจ้วานเพื่อนรอบชองจี่ว่านักเชนพุ่มใจมาจันดีมาจ่ายพี่ยังไม่ได้จ่ายพี่แจ้่คุ้าใจเชเจ้าะว่าที่พูดว่ายังมไดค่ากระปุ้นยังไ่ได้จ่าย หาหันกระจายไปแล้วเนาะเบียดพพอมนิ no. ้วคนัะพอมนิเราไปเอาเดียวเลยเนาะราเถ่าจบมันน <other> ึ่งเดือดชำไรได้เนาะเราจังใจขาดต้นใคยังคาโต้คาตั้งอะไรเนาะอยู่ำราอันมาเอามองเดียวไปเลยแจ็ค็ตนเครื่องเสียงลำล้านอะอืมคารันยังมะฮู้ำลาน่ะอืมถ้ามันพวกตีนพวกยังมฮู้ น่เดี๋ยวเรามาสรุปให้เราให้เขากันตื่นจากนอนก่อนอะไรจะพอของทางตู้ทันที่นนจะพอเฮือนใงบ้านในหมออกัวกลัวบ่กลัวคิดเด้วคืนนี้เมนอนุิคิดเด้วเมย์แล้วก็ัวเออแม่แล้วเบียดิเบียเบียกวนน้ำเบียยน้ำคอกน้ำแข็งหมอน้าแข็งเออแล้ววา่คืนนี้กลัวอยู่ซ็นเมนแล้ววากันเมย์น้กอกข้า ตู้ 17, adore, Jade, ังโก้าเียมาจุดแม่เนี่จองนาว่ะสานลาหลายอย่างเลยตู้ตั้งเต็นตู้เบียแม่เนาไเลยชิาวปปลย้านอืมัินากระมาาชิปปล้านหาหาาวล้านนี่ละสามหมื่นสามหมื่นปแต่ว่าแมธีแจ้งลูกพังวิดานโมกังเวนมูมาโมกังเวนนันกับอัญญามาเช่าอันลูกหับนันดูอ่เมือนัันในชิบกล้า สิ่้หม้านเออ้นออนมิ้ห้านเลยค่ะกับสี่สิพันเดีอือืมออืะพองเงินเดอมาบ้านน้มอเออเออเออมีบอกเจ้ามีมูต่างหามาชมชมเ่าเด้อเอาชื่อน้าขอไหนเพ่เลยก็ง่าจันนันพึ้นม่น้ำเมแล้วอนครอบครัวเพื่อนนัน แม่ไม่ได้ไล่ไสตัวนั้นนี่ไมาจังหาะบอก่บริเนนของบริจันต์นั่นซอยเวียกหมายถึงว่ามีญาติพี่น้องที่มูมือเดือมมูคู่อย่างสิดาเดือมมูเล่านั่นก็ให้นำมารวมเจ้าคันนี้มีแต่มูคูทีมงานเพิ่นมากกับมีแต่เพิ่นทำมูน้องตุยเลยเออทำมาห่างมตุยไม่ได้เหอนั่นน่ะบ่ได้ครับบ่ได้ครับไอ้ดีเขาไอ้ดีเขาแม่กับบริจันต์อันยาจย์ดอกจันนาไม่ใช่ครับแม่มาบุญมาท้ามมานออคือเพื่อมูทีมงานเพิ่นนั่น พวกอันมาทุนมาตีนนั่นเห็นมาอยูนั่นแหะมูไปเลยเนาะเอพนิหกล้านทีเออพันชิพหกล้านทีเนี่ยิพหกล้านกัประมาณสองหมกว่าบาทเนาะสองหมื่นประมาณสองหมื่นหกสอนเจชพล้านเนี่ยก่ชิบพันกี่ทีเืยประมาณทนั้นแหละเอาไว้จ่ายค่าโต๊ะคาเ้นเพิ่นพอดีจักเนาะเนาะว่าิพล้านแหละนอะไร้งเงินมัวอันพ่วกมายโมมาหยังนั่น จบท่านได้เช่นอย่างจุลีนักมึงเป็นมาได้ใั่ไหมอืมคืออย่านี้แหละทางอันน่าลุงเพื่อนเกสิมีอันน่ะทั้งแม่เนาะนี่วาสนากับไอแดงทั้งละที่เพื่อนเห็ดลงทานน้ำหวานกัพกี้เนาะจังหวะมีบรรยากาศแบบว่าญาติกันเมั่อคืนเนาะเออคัพกี้ไปนำมาเนนั้นนำดีโดดีโดเนาะนำดีโดนี่ กรส่วงกลางคืนก็เป็นกระปุ้นเนาะกระปุ้นกับมันมีเสียงเพลงเสียงรำกับโมเดลไทยคลายให้พี่น้องเบิ่งเบ้งซับโมเดลไทยเมย์เพิ่นเบิ่งเพกัเพิ่นเปิดเพลงเนาะเนี่ยเพิ่มเปิดเพลงกระปุ้นลอยโล่กับได้กินผู้บ่อและพี่น้องเลยเนาะผู้มาก่อนมาหลังเฉพาะเมฆ้ว่าห้ากับเบิดเป็นทรายโล่และพี่น้องเลยเนาะพอเมฆ้ว่าห้างก็ลายเมียกว่ากระปุ้นลอยโล่นะคะ แม่กิมันแจ้งดูพังอยู่ยายมูยายดูว่านี่กะเดิมเดิมเออเดิมเดิมเออเดิมอาจารย์เออยุ่งสนอเป็นงเอ็งเปยนไงแม่มอดูขับเลนี่ผู้ทุงอือเรายายผู้ถุงได้ย่างมิซ่าอันนี้น่ะอืออือย่างอนนี้แบบนี้น่ะเออแต่ว่าเก็บเมินน่ะว่าบรรพบุรุษมันยัางมูเน่ยจะเอาลงอีกเงินย่างมเช่ามากะมีขนมเพิ่มอีก แเป็นลูกเงานั่นเงานี้หลานไทยหลานนางหลานชายหลานหญิงแะครับที่ว่าผู้ทีมงานมาช่วยเมยน้องนิวกับผู้ไรผู้มาไรอันนี้ก็ยายไปท่านไงยายอยู่เนาะได้คบกันยุศร์ผมขอบใจคนนึนแล้วพี่น้องมาช่วยเวียกช่วยงานอันผู้ไรมาไรกะเขาขอบุญขอบคุณน้ำเพิ่นเนาะ ใช่ว่าผู้ใดไรบุหอดยายบ่ทั่วบ่เถิงไงนะเพิ่นก็คิด um, เ่อเพิ่นมาเฮ็ดบ um ุญเพิ um ่นก um ็บ um ่ได้ค um ิดว่ามาแล้วต้องอยากได้ของดอกแน่ว่าของเฮางเดือน่ะเฮากะชงไปให้หมู่่นะตัวใดมันบ่บ่ทั่วบ่เถิงนะกะขอบคุณขอบคุณนะหมู่ออืแจ้งหมู่พังอันนี้นั่นออืใช่ว่าเฮาก็ความดีใจที่สุดเอออันหมู่มาช่วยเขาหน่ะช่วยเวียดช่วยงานนี่เนาะจริงๆอันครอบครัว เต็มที่อยู่ผู้คนแจกอะไรแย่งกวจนหมอห็ดแต่กับพ้กเอเขี่ยงกระดูกเดือดกระดูกพวกมันเล้ามากันกินของเราแจกอะไรเนาะพวกเป็นนองาเป็นงาลูกลานเห็นบวกตะกคนทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งที่นอกันมาพ่อบุญมากันมาคือการท่วมกันเบิรดทั้งสองข้างสองข่ายสองก้ามสองขาทั้งญาติทั้งเอทั้งญา่ตาทั้งลูก้าวอ้าอ้า้าวาา ่วางานแน้ำนี่นั่นบุญลายที่เราคว่นแรมไรอันบ่เพียงพอกะสิคอยชงชงมาน้ำดังให้อันแม่ตุ้ยนี่เนอเนอเรื่องงานบุญเท่าตามกำลังเนาะคือสิบหัวเาอย่างเด้อเรามีชำนี้เขากะให้คนกินชำนี้ก็คือว่าธรรมดาบ้านเมืองและเขาคิดว่านะเราใส่บุญคือขันว่ากี่ไร่ในบ้านในเมืองแล้วในการกินนะท่านคะเนาะแล้ มีมกดีใจเนาะไห่เนาะมีมกดีใจค่ะอันวานพวงหางเชียงเพื่อนน่ะค่ะนายคนมาพอดมายังอนี้โอ้คันโมมีนี่นะก็อยู่กันมอดแจ้งน่นเนาะเป็นยังต้องมีต้องมียังต้องมีตู้มียังนั่นบ่มีได้ป้ออันยังมีมาไปที่เป็นยังเฉพะเนึ่งมาคว่ำโฉกเฉากระนี้หนึ่งมาแต่คว่ำมัน ก็คน้ฮามวนชื่นเ่ยค่ะกินนองกินยั้งตอนมาตอนนั้นว่าความโฉกเฉาเนี่เหล็นว่าเฮาตายหยังอันนี้กระโฉกเ่าผ่านมาแล้วโฉกเฉาผ่านมาแล้วแล้วแต่ผู้เชี่ยวมากอันนี้เจ้าของเงือนอิงโฉกเฉาขย่างอย่างไอยัางไหมู่มวลเนาะบางทีเฮาโชกเฮาเสาหอยมูโฉกเฉาน้นเนาะเฮาโฉกเ้าหอยมูโฉกเฉาน้ำเลยค่ะเอามาทอไมหมู่มวลชื่นน้ำเฮา คือเนาะอืมชะโนดขึ้นมามันชุ่มแบบเพิ่นบ่ได้เปิดโฉมข้ามหเองแล้วไอ้โม่วนไอ้โมดินโมแอนน้ำไอ้โม่หอมแจ้งมันพุงน้ำนี่แหลแจ้งมันพุงน้ำที่ได้สั่นเพิ่นกับผู้เสียกับได้เสียได้เดอกห่อนยางเพิ่นจับเมื่อพักบ้านไทยวันนั้นหอดมือเพิ่นสิเมื่อนะหอดเดือนเพิ่นสิเมื่อหอดปีเพิ่นสิเมื่อทุกการข้ามห้เป็นคนดีไปหาเงินเมืองไทยอีกแล้ว ทั้งแก่ก็ได้ราปีเดียนะเมือ่อตอนนี้เฮ้ยกระชวนกันมาบ้านอืมอันนี้กับเพิ่นมาอยู่กับเฮานเนาี่ยกะเพิ่นมาครกบเมเนี่ยมีเท่านั้นปีเท่านั้นปีนะเพื่อนจะกลับงาบ้านเพิ่นกะเมื่อนาะเมื่อกระบอกเป็นยังเฮาก็อยู่กับพัดทางเฮาทางเล่ากับกลับเมื่อบ้านเล่าเลยกะค้นรสค์เยันท้าเมืองเล่า เราคิดไปสิแล้วปล่อยมาหดมือเพิ่นไปหดมือเพิ่นไปคนกับสิไปคือกันนั่นแหละพี่น้อนการที่หดมือหดย่ามไผ่กวมันอันนใดชงมันเชี่ยวแล้วที่ว่ามาเห็ดต้นน้ำเมื่อต้นตายนั่นต้นบุญก็เห็ดต้นยังมันก็มีแต่ว่าเชี่ยวเอ้กันกันยังสิไปคือกันเพิ่นว่ะเชี่ยวเพิ่อนในเรื่องของเพิ่นเพิ่นไววพร้อมเองน่ะมีเชี่ยวแล้วไปคือกันอยู่ดอก ลายได้อันว่โต้นน้ำกิดพี่น้องเลยอ่นอันศิรวัฒนอ่านมือวาดนี่จนนนอวาดไปหยักข้าเือเป็นไรหัวันเมื่อยเราไปหยักเีเราจนรวบรวบาเชี่เี่ยวมอนไจนรวบรวบานี่นะไนี่าวว่ไปจนมือเปแล้วนับต่ว่าต้นนั่นอันว่าขาน้อเมือนี่บรดห้าสิบใบนี่แตพวกตลาดนีทั้งปีทั้งนองนั่นเป็นต้นนะต้นเสนต้นห่สิบต้นเศ้าต้นชามิบชีนี้เป็นนั่นนะ เอาคำดีมกดีใจกับพี่เล่เฉพี่เไปเนาะขอบขอบใจทั้งพ่อแม่ทางไกลทางไกลพน,นงังพนเบิงพนส้ม <ừ, S 1> อยู่ในตอนนี้แล้วขอ,ขอบคุณอขอบคุณไปเอยขอบคุณขอบคุณเลอที่ว่ามาเอดบุญนะพอ่อพนแม่นี่กะเพิ่นจบเพิ่นยังได้เลยกะไม่ตุ้ยก็มีความดีใจแบบนี้นัน <ừ. S 2> ดีใจทั้งพังไทยพังล่าวแต่ก็ทั้งเมืองไป <c oughs> ต่างประเทศมาห่วมอันบุญห่วมทานน้ำนัน ดีมกดีใจเลยขอบคุณขอบคุณเดอ้อให้เพื่อนอยู่ดีมีเฮงให้เพื่อนร่ำรวยให้เพื่อนเป็นหงมพอมให้ตลอดไปเดอ้อทุกบ้านทุกเมืองทั้งหลายค่ะอยู่ดีมีเฮงเดอ้อโดยสบายดีอ๋ <c oughs> อาทานมือเศร้าอะไรเข่ามือแรงคือเก่าเดอ้นะอเนาะทานมาแล้วก็ให้กลับขึ้นคือเก่าเนาะไหมเนาะโดยออาต้องใคพอให,ให้ใหม ยังพเนนนะตุภัห้น้ำหอยไตุัยหอยไรตุไยหอยไ่ยังว่าขึ้นวะน่ยเจ้ามาแทนน้ำใ้เป็นพญานเออทำุเจ้ามาแทนปลาใ้เป็นระเจ้าเ้อพวกเจ้าเนอ้แทนในเล่าก็เป็นผู้พิดพัวคู่เพื่อเมียกันเ้อาตัวอาตือเอาวัะขูสุคนเนาะขอบองอบใจได้ยๆที่ซอยเวียกซอยงานจนแล้วจนทัวเนาะปลาลุงผููบ่งผูส้มกันทุกัน มว้ซอยปัดใจซอยได้ซอยเสะซอ,อยเยอยบืงอ,อ,งองซอยชมพูเข้ากับทำให้บุญคือกันเนานะอืมเอามื่อนี้มาเบิองสำนี่ก้อน,นะนเฉียพี่น้องไงเนาะขาบิดขาบดเน่ยเราก็ได้เราเดือดแต่กระดูกอา่ามีจะใช้มาก,กินเนี่ยกันเอาพี่นะ้องไาแต่ว <มา S 1> ต่ก้อนนะฮนะต้องกินน้ำนะ้อเ<ๆ>นะพื่อนก้อนเนาะนี่เอาเนาะพบเจอกันใหม่อีกเด้เซเดอรมือหนาเอาคลิปนี้ไปก่อนเฉีพี่น้องโด้ยสบายดีสบายดีเนาะ Ai, đi nào ngay. Tao sẽ mang chín nước canh.